เรื่อง ความโกรธคืออะไร มนุษย์เราทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่สูงอายุ ควรต้องตั้งใจละความมัวหมองของหัวใจ อันเป็นต้นเหตุทำให้ตัวเองและผู้อื่นนั้นเดือดร้อนได้ มนุษย์เราโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ไม่ควรมีความโกรธให้บ่อยนัก เพราะว่าความโกรธนั้น เป็นการสะสมอกุศล คือความโกรธไว้ในใจของตัวตนเอง ถ้าไม่พยายามละก็จะยิ่งโกรธบ่อยขึ้นและก็บ่อยขึ้น เหมือนกับบางคนที่มีเงิน มีอำนาจ ดูเหมือนว่าจะตามใจตัวเองและสร้างความโกรธได้มากมาย ควรพิจารณาให้เห็นโทษของความโกรธนั้นๆ แล้วจะได้ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของมันได้ ให้อยู่เหนือความโกรธนั่นเอง ถ้าเกิดความโกรธเพราะขาดสติควบคุมไม่ทัน ก็อย่าใช้ความโกรธให้มากนัก พอรู้สึกตัวขึ้นมาก็ให้รีบระงับเสียให้ได้ เพราะความโกรธมันจะเป็นโทษแก่ตัวเราเอง ทั้งทางร่างกายและจิตใจอีกด้วย เรื่องนี้ไม่ต้องแจงในรายละเอียดก็พอรู้ๆกันอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญต้องพยายามทำให้ได้โดยให้เรามาชวนกันเป็น มุนีในเพศฆราวาสหรือฆราวาสมุนี คือเป็นผู้รู้ผู้พูดน้อย แต่มีความสงบอยู่ภายใน มีสันติสุขภายใน และเป็นสิ่งสำคัญกว่าศีลธรรม อันเป็นรูปแบบที่มีแค่ภายนอกเท่านั้น เพราะมนุษย์เรานั้น บางจำพวกอาจไม่มีสันติสุขอยู่ภายในเลย เพราะไม่ได้ละสิ่งอันเป็นมลทินใจ เช่น ความโกรธ ความโลภ และความพยาบาทเป็นต้นได้ มีพระพุทธพจน์มากมาย น่าใส่ใจเป็นอันมากที่เกี่ยวกับความโกรธนี้ เช่นว่า ไม่มีกาลีใดเสมอด้วยโทสะ คำว่ากาลีก็คือโทษร้าย ในภาษาไทยใช้คำเรียกว่า กาลีบ้านกาลีเมือง หมายถึงสิ่งชั่วร้ายที่เกิดขึ้นแก่บ้านเมือง ถ้าเกิดขึ้นกับมนุษย์ ก็เป็นโทษร้ายแก่มนุษย์เช่นกัน ไม่มีเคราะห์ใดเสมอด้วยโทสะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ทรงเห็นความจริงทั้งปวงตรัสไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อใดเกิดโทสะขึ้นมาหรือความโกรธขึ้น ก็ขอให้พยายามหักห้ามใจ และระลึกให้ได้ในทันทีว่า เคราะห์ร้ายมาแล้ว สิ่งชั่วร้ายมาแล้ว ถือเป็นคาถาประจำตัวเป็นคาถาที่ป้องกันภัยก็ได้ เป็นการรีบสะเดาะเคราะห์เสียก่อนที่เคราะห์นั้นจะมาถึงตัวจะดีกว่าไหม ถ้าปล่อยให้มีเคราะห์แล้วไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์กันในภายหลังดีกว่าหรืออย่างไร มนุษย์เรานั้น จะเห็นความจริงอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวันว่า คนที่มีเคราะห์ เข้าตัวก็เพราะว่าความโกรธหรือการบันดาลโทสะนั้นมีไม่น้อยเลยทีเดียว พยายามพิจารณาให้เห็นโทษของสิ่งเหล่านั้นเสียแล้วก็ละออกไปอย่าทำอะไรลงไป เพราะโทสะคือความโกรธนั้น มันจะทำให้เกินเหตุได้เสมอ เมื่อเกิดความโกรธขึ้นแล้ว สิ่งที่ว่าทำยากก็เหมือนทำง่าย เคยทำให้ไม่ได้ก็ทำได้เพราะความโกรธผลักดันให้ทำบางคนถึงกับทำประเภทว่าปิตุฆาตมาตุฆาตได้เลยทีเดียว ถ้าเป็นคนที่ฉลาดสักหน่อยก็ควรที่จะจัดการหรือว่าทำร้ายความโกรธในใจของตัวเองเสีย แทนที่จะไปทำร้ายจิตใจหรือร่างกายคนอื่น แต่นั่นแหละ ความโกรธนั่นเองทำให้มนุษย์กลายเป็นคนที่โง่เขลาเบาปัญญาไปเสียแล้ว ดังคำพระพุทธพจน์ที่ว่า ความโกรธเป็นโคจรคือทางดำเนินของคนผู้ด้อยปัญญา ในทางกลับกันความไม่โกรธเป็นทางดำเนินของผู้มากด้วยปัญญา ถ้าถามว่า เพราะเขาไม่โกรธจึงมีปัญญาหรือว่าเพราะเขามีปัญญาจึงไม่โกรธ ตอบว่า อาศัยกันเป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน เพราะเขามีปัญญาเห็นโทษของความโกรธเขาจึงไม่โกรธ เพราะไม่โกรธจึงรักษาปัญญาไว้ได้ และเพิ่มพูนปัญญาขึ้นเรื่อยๆต้องพยายามพัฒนาปัญญาให้สูงขึ้นจนสามารถตัดความโกรธให้ได้ในที่สุด ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นคือ เรื่องความโกรธคืออะไรนั่นเอง โปรดติดตามเรื่องเครื่องมือกำจัดความโกรธในตอนต่อไป ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ